ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชาวปรางเราทุกคนไม่ว่าพี่น้องหมู่บ้านไหนทุกหมู่บ้าน
วันนี้จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของพี่น้องชาวรั้วปรางนั้นแห่เทียนพรรษาพระราชทานณวัดหลักสามวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 ไป สืบเนื่องจากวัดหลักสามนั้นมีกำหนดการปิดทองฝังลูกนิมิตในวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดังนั้นเจ้าอาวาสวัดหลักสามจึงได้บอกบุญพี่น้องชาวรั้วปรางนั้นทูลขอเทียนพระราชทานปีแรก
เราอยู่กับตัวแทนของพี่น้องยุงมอยนะครับ ปีนี้รู้สึกยังไงกับเทียนพระราชทานจาก ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ครับ
รู้สึกดีใจที่ได้มา
ครับผม ฮะ แล้วปีนี้ยุงมอยมาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะเลยฮะแล้วลูกหลานเรามาป่ะ
มา
เหรอจอยเป็นตัวแทนบ้านยุงมอยนะครับ ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดี
สนุกดีก็จะคือ
มีการทำบุญ
หลังจากโควิดมาเราก็ไม่มีการแห่ เทียนพรรษาหรือไม่มีเจ้าภาพของชาวตรังเลยเนาะ
จ้า
พอเริ่มรอบนี้ก็หนาแน่น น่าจะประมาณ 600-700 คนได้อยู่มั้ง ครับคนสามน้อยก็เป็น กรรมการของพี่น้องก่อนปล่อยนะฮะเนี่ยมีความ ปลื้มปิติยังไงที่เราอัญเชิญเทียนพระราชทานมาที่
นี่ ดีครับได้ความปลาบปลื้ม ปิติ ให้ประสบนิกรของเราให้ชาวเขาเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ยิ่งชาวรั้วปรังเราด้วยแล้ว
ชาวรบรังเราในกรุงเทพและทุกเผ่าที่อยู่ในกรุงเทพ
ครับ ให้รู้ว่าชื่อเสียง
ประชากรชาวรั้วปางแถวบริเวณวัดหลักสามเขตหนองแขมนั้นจะอาศัยกันมากกว่า 4,000 ถึง 5,000 คนนะครับ ดังนั้นไม่แปลกเวลามีงานบุญณวัดหลักสามก็จะเห็นเต็มลานวัดกันทีเดียว
พี่ชื่ออะไร
ชื่อสมพงษ์ครับผม
ชื่อสมพงษ์เหรอฮะเป็นพี่น้องปรังอะไรครับ
ครับบางกอกมา
วันนี้มันเป็นตัวแทน
ครับเป็นตัวแทนของบางกอกมาครับ
แล้วต้นพระป่านี่ของหมู่บ้านเราอยู่ของใครครับพี่
ของหมู่บ้านเรากันมาครับ
ของหมู่บ้านเราของปันมาร์นะระวังช่างกล้องฮะอย่าจะตกหลุมนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตกนรกก็พออย่าตกหลุมนะช่างกล้อง แล้วปีนี้มีเทียนพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนี่ยมีความปลื้มปิติอย่างไรบ้าง
ครับ ก็รู้สึก ภูมิใจ
ครับ
ครับผม
คือ
ดีใจฮะ
ก็คือให้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพระมหากษัตริย์หรือคนที่ดูแลบ้านเมืองเรารู้จักตัวตนเรามากขึ้นกว่าเดิมอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ปีหน้าก็อาจจะพัฒนาหรือแบบเป็นต้นแบบให้ชาวรั้วปลังกลุ่มอื่นๆนั้น
ครับ
เข้ากับสังคมให้มากกว่าเดิม
ครับผมถ้าดีก็อยากให้มีทุกปีครับ
ตรงนี้ ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวปลังหมู่บ้านอื่นบ้างพี่
<laughs> ก็ อยากให้มา สามัคคีกัน
ครับพี่พลครับ
ผมครับผมครับครับ
เราอยู่กับอดีต ประธานศูนย์ประสานงานสมาคมรั้วแห่งประเทศไทยเขตหนองแขมนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้นี้ชื่อ ลุงนวลนะครับตาวงถูกต้องไหมครับโอเควันนี้เห็นพี่น้องชาวยุงรู้เรามากันเยอะเนี่ยตรงนี้เราประชาสัมพันธ์กับพี่น้องชาวยุงรู้อย่างไรบ้าง
เขาบอกว่าเป็นของเทียนของพระราชทานมันไม่เคยมี
อ๋อ
ตั้งแต่อัตลังเราเคยเผาเจ้าเขาเผาลมมาอยู่ประเทศไทยมา 30-40 ปีนี้ยังไม่เคยมีเพิ่งจะมีเป็นครั้งแรกก็ขอให้ความร่วมมือมาร่วมมือกันเยอะๆหน่อยผมก็ประสานไปอย่างนี้นะครับ
ถึงพี่น้องชาวปลัง ที่มาร่วมกันด้วย
ขอฝากเลยที่มาลง เทียนพระราชทานขอให้ได้บุญกันทุกๆคนเป็นเทียนพระราชทานไม่ใช่ก็ขอให้มาร่วม
ก็ต้องมา
ก็ต้องมาร่วมมือกันต่อจากนี้ไปเราก็ โควิดมันหายแล้วมันก็น่าจะมีทุกๆปีครับ
ครับขอบคุณครับ
ความศรัทธาของพี่น้องชาวรั้วปรังที่มีต่อวัดหลักสามนั้นเกี่ยวพันกันมามากกว่า 40 ปี ดังนั้นเมื่อเทียนพระราชทานเล่มแรกมาที่วัดหลักสามเจ้าอาวาสท่านนั้นเลยหายห่วงอย่างปลิดทิ้ง ยิ่งครั้งนี้แล้วพี่น้องชาวรั้วปรังได้เป็นตัวแทนของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์อัญเชิญเทียนพระราชทานสู่วัดหลักสามซึ่งพี่น้องชาวรั้วปรังนั้นต่างปลื้มปิติอย่างมาก
นายี่คำผู้แทนพระองค์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
พิธีอัญเชิญเทียนพระราชทานทำให้พี่น้องชาวรั้วปรังนั้นซาบซึ้งปิติเป็นอย่างมาก บ่งบอกถึงการมีตัวตนของชาวรั้วปรัง ซึ่งก็เป็นประสบนิกรชาวไทยเช่นกันครับ
กระหม่อม
สองท่านนี้เป็นตัวแทน จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะฮะ เรามาสอบถามสองท่านนี้ซึ่งเขาก็เป็นชาวรั้วปรังนะฮะในเขตหนองแขมแห่งนี้นะครับท่านแรกคือ
นางสาวจิรพรตายี่คำค่ะ
ชื่อเล่นมีไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อนางวอนค่ะ
อีกท่านหนึ่งแหละครับ
ชยาพรตายี่คำค่ะชื่อเล่นเงินค่ะ
เป็นอะไรกับบริษัทเกิดมาเฮงครับ
เป็นแฟนเสี่ยอู๊ดค่ะเจ้าของบริษัทเกิดมาเฮง
โอ้เรามาอยู่กับท่านประธานเกิดมาเฮง
ประธานใหญ่ CEO
อีกรอบนึงนะฮะ วันนี้ที่เรามีพิธี เดินขบวนแห่เทียนเข้าพรรษามาที่วัดหลักสามแห่งนี้แล้วเทียนเล่มนี้ก็เป็นเทียนพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนี่ยในนามของบริษัทเกิดมาเฮงที่เรารับเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ เรา มีขั้นตอนเริ่มต้นอะไรบ้าง จากวันแรกถึงวันนี้ครับ
ค่ะก็ทาง เจ้าอาวาสก็ไปที่บริษัทให้ ไปบอกบุญให้เราเราก็อนุโมทนาร่วมเป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นตัวแทนของ ชาวหนองแขมไปเข้าเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านแล้วก็นำเทียนมาแห่แล้วก็มอบให้กับวัดหลักสามในวันนี้ค่ะ
แล้วเหน็ดเหนื่อยไหมครับ
อ๋อไม่เลยค่ะ
ไม่รู้สึกภูมิใจปลื้มใจ
ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติกับครอบครัวมากเลยค่ะ
เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล
ในนามของบริษัทเกิดมาเฮงที่เห็นพี่น้องชาวรั้วกลุ่มปลังเราเนี่ยให้การตอบรับแบบค่อนข้างที่จะล้นหลามแบบเนี้ย มีความประทับใจอะไรบ้าง
วันนี้ก็ประทับใจมากเลยเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเนาะเราก็ให้ลุงคำตาสามเป็นประชาสัมพันธ์ให้ กลุ่ม รั้วเราเนาะก็มีหลายเนาะคุณ ปันต้อย ยงมอยอะไรเงี้ยเพมยงหลายๆกลุ่มใช่ก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็มารอกันแล้วก็เดินที่แรกคิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้มานี่เยอะมากก็รู้สึก
หลายๆกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆเขตหนองแขมเรา
ดีใจประทับใจมากค่ะที่แบบเห็นคนดอยเรารักกันสามัคคีกลมเกลียวกัน
เสียดายเนาะปีนี้เสี่ยอู๊
ไม่อยู่
ดไม่ได้อยู่ด้วย
ติดภารกิจไปดูงานที่จีนค่ะ
ครับผมตรงนี้อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องชาวปรังเสริมอีกไหมครับสักนิดนึง
ค่ะก็ ในตัวแทนเป็นที่ได้รับเป็นตัวแทนเข้าเฝ้าพระราชทานเทียนในครั้งนี้นะคะก็ รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจและประทับใจที่พี่น้องเรารักใคร่สามัคคีกันนะคะมาแห่เทียนด้วยกันเยอะมากเลยค่ะก็ ดีค่ะเป็นการแสดง ออกถึงว่าเรารักกันแล้วก็อยู่ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ
พิธีแห่เทียนเข้าพรรษาของกลุ่มพี่น้องชาวรั้วปรังในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นยังมีส่วนร่วมต่อวัดในชุมชนนั้นน้อยไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นหากมีโอกาสก็ควรที่จะศึกษาร่วมไม้ร่วมมือกันให้มากๆให้สมกับ พี่น้องชาวรั้วปรังนั้น นับถือศาสนาพุทธนะครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชาวปรางเราทุกคนไม่ว่าพี่น้องหมู่บ้านไหนทุกหมู่บ้าน พร้อมร่วมใจกันมาแห่เทียนพระราชทานนี้รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของท่าน
วันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับ ขอขอบคุณบริษัทประสานอลูมิเนียมรับเหมาก่อสร้าง บริษัทเกิดมาเฮง ภรรยา CEO ประธานบริษัทเกิดมาเฮง ขอขอบคุณเจ้าวัดวัดหลักสามและชุมชนชาววัดหลักสามเป็นอย่างมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ้านเมืองเฮานี่ดี